สวัสดีครับ พี่น้อง ชาว ไทยแลนด์ครับอยู่ในกลุ่มโคนมไทยแลนด์ครับ มื้อนี้วันหยุดครับเพิ่นเลยอยากผมเลยอยากพาเบิ่งอาคาร อันข้างหลังนี่ครับเพราะว่ามีพี่หลายคนครับคอมเมนต์มาว่าอยากเห็นการบริหารจัดการอาคาร บ่รู้ว่าเสียงจะชัดนะครับเพราะตอนนี้ลมแห้งครับลมบรรยากาศครับ บริหารจัดการอาคารเรื่องต่างๆครับว่าเพิ่นจะเฮ็ดไปจังไดนะครับว่าการบริหารเรื่องขี้ เรื่องคอกนะครับเรื่องในคอกก็ยังเพิ่นจะเฮ็ดไปวิธีใดเดี๋ยวผมจะ มาเว้าสู่ฟังครับแต่ว่ามัน ร้อนครับตอนนี้แดดแห้งครับ แสบตาเนี่ย เดี๋ยวไปชมกันเลยครับนี่ครับคือตัวอาคาร คอกนี่จะเป็นคอกใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเปรียบเทียบระหว่างคอกใหม่กับคอกเก่านะครับมันจะแตกต่างกันจังได การ ว่างครับ สังเกตว่า ลายช่องมันก็เป็นปล่อยลงครับปล่อยลงมันบางตรงพูนครับตรงหัวช่องตรงทางเขาคอกแรกๆก็จังสิมีตัวล็อกครับ จังสิมีเหล็กล็อกสำหรับล็อกข้องัวสำหรับ งัวที่ป่วยหรือต้องการจะฉีดยาหรือยังอยากอยู่ต้นคอกครับเสียบ่เฮ็ดทั้งหมดอันนี้จะปล่อยเหล็กใส่เหล็กลงเลยครับคือลักษณะเหล็ก ตัวนี้นะครับเหล็กไม้คอกไม้ครับมันเขาจะเฮ็ดมาตรฐานไว้มาตรฐานเดียว ถ้าสมมุติจูไทยอยากเฮ็ดปรับแต่งก็สามารถเฮ็ดเหล็กตัวนี้ไว้ตรงหลายๆอันครับหมายถึงว่าคันสมมุติงัวมันมีหลายหลายระดับครับ ความสูงงัว บ่เท่ากันนี่ครับ มันสามารถถอดออกได้ครับ นี่ครับ ถอดสลักออกได้สมมุติเฮาเฮ็ดตัวนี้เห็นบ่ครับ เอาไว้นี้ไว้นี้ไว้นี้ไว้ต่ำลงก็สามารถขยับเหล็กตัวนี้นะครับขยับเหล็กตัวนี้ลงมาต่ำลงต่ำตามลำดับของงัวได้ แต่ว่าอยู่นี่คอกนี่มันจะมีงัว224ตัวครับ งัวคอกเดียวนี่ มีงัว224ตัวระดับมันเท่ากันหมดครับมันเท่ากันหมด เท่ากันหมดแบบใดคอกนี่ผมถ่ายลงคลิปเมื่อกี้ครับคลิปก่อนหน้านี้แหละครับล่องไปเบิ่งครับ สำหรับทางนี่ครับสำหรับทาง มีคนถามมาว่าบริหารจัดการวิธีใด ในคอก เฮ็ดแบบใดนะครับคอกนี่ครับโล่งไทยอยู่ไทยเฮาบ่ต้องไปจำเป็นต้องเฮ็ดคอกในระดับจังซี่เขาเพราะว่าเขาเฮ็ดยกสูงขึ้นเพื่อ อยู่นี่มันต้องการความระบายอากาศครับเห็นว่าพัดลมครับพัดลมจะเปิดโซลาร์เซลล์ ข้างบนจะมีโซลาร์เซลล์ทั้งหมดครับหลังคานี่ สังเกตครับหลังคามีโซลาร์เซลล์ทั้งหมดทุกอาคารเลยนะครับใส่ไฟโซลาร์เซลล์พัดลมเปิดครับยามหนาวก็เปิดง่วงมักเวลาหนาวครับ มาพูดถึงทางเดินครับ ระหว่างทางเดิน กับช่อง ยืนกินยานี่ครับ เดี๋ยวตรงนี้เขาไปรีดเดี๋ยวจักหน่อยมันก็เดินลงมาครับง่วงก็กำลังลงมาแล้วครับพูดกำลังยางมากครับ เอาเบิ่งครับ ทางเดินตรงนี้ครับเวลางัวออกไปเห็นบ่ครับนี่ครับ เกียดจะเกียดขี่ ดันขี่ออกมานี่ห้อยรถยังอยู่อยู่เลยครับดันออกมา ถามว่ากว้างเท่าไหร่บ่จำเป็นต้องวัดให้เบิ่งก็ได้ครับเพราะว่าถ้าสิบริหารจัดการอยู่ไทยให้เลือกตามขนาดรถแทรกเตอร์ของเฮาก็ได้ครับแต่อันนี้ รถอยู่นี่เพิ่นเกต ฝั่งนี้ได้เครื่องนึงครับแล้วก็ฝั่งนี้อีกมา คือวิ่งมา2รอบนะครับ2รอบเสร็จเลยนะครับ เกตลงมาไว้นี่ครับ นี่ครับไว้ในหลุมนี่แหละหลุมบักไงเลยครับ เวลานั้นรถแทรกเตอร์ หรือรถตักครับรถตักดิน ก็ลงมาตักเห็นนะครับค่อยตักไปเลยด้วยครับ อาทิตย์นึงจะเต็มเลยครับนี่ขี้ คือจะบ่ไปยุง พวกขี้พวกมูลสัตว์ในคอกจะบ่ไปยุงครับ จะขายได้พวกนี้ครับเกตออกมาครับล่องออกมาล่องนี่สังเกตครับ <coughs> ล่องตรงนี้ ล่องตรงนี้ครับนี่ครับตรงนี้จะต่ำกว่าข้างนอกครับ จะต่ำกว่าข้างนอกสังเกต ผมใส่นี่ครับสังเกตขาผมนะครับเด้อ นี่ครับ เพียงเขาครับ พื้นข้างในครับจะสูงเพียงเขา ส่วนพื้นข้างนอก จะต่ำกว่าเขาครับ นะครับนี่พื้นข้างนอกตรงว่างหัวอาหารนี่ครับโรยหัวอาหารจะต่ำกว่าเขา ข้างในสูงเพียงเขาไม่ใช่ว่าข้างนอกจะต่ำข้างในจะสูงครับ แล้วทั้งนี้ ฟังมาหาในคอกก็อีก จะอีกเป็น step หนึ่งครับ step พักนี่เห็นไหมครับ กะสูงขึ้นมานิดนึงครับยักประมาณ15 เซนมั้งครับนี่แล้วก็ไปเป็นคอกครับ เพื่อจะดันขี่ออกมาครับมาถมไว้นี่ครับ แล้วระยะ เดี๋ยวนะครับตรงนี้ให้มันจบก่อนค่อยไปต่อข้างใน แล้วบัดนี้อ่างน้ำครับ อ่างน้ำ ตามจริงเพิ่น เขาออกแบบมาเพื่อความคงทนแหละครับหนึ่งมันก็บ่ได้ซ่อมดูครับที่ได้เซ็ตใส่ปูนเฮ็ดปูนเป็นบล็อกไว้แค่นี้ครับมันบ่ได้ซ่อมดูกันใส่เหล็กบางเที่ยมันก็ถึกน้ำเป็นหยังแน่ผุมาแน่ งัว ทับงัวหยังมันอาจจะหักได้นะครับหมายถึงว่างัวทับอย่างคือบางเที่ยมันขึ้นโค้มกันมันก็อาจจะหลุดจะหยังนะครับ น้ำ ล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำพุ่นครับล้างน้ำทั้งหมดเลยครับนะ จะเอาไว้ติดกับช่องนี้ครับ ไว้ติดกับช่องนี้ เวลาเปิดน้ำ ทำความสะอาดครับ เปิดออกปุ๊บน้ำก็จะไหล ไหลนี่ครับเปิดตรงนี้ น้ำจะไหลลงนี่ ไหลออกไปนี่ให้เขาครับนะครับจะบ่ไปปนกันจะบ่ไปเปียกอยู่ในคอกจะบ่ไปเลอะอยู่ในคอก นะครับ นี่ครับออกมานี่เรียบร้อย แต่ละอ่างแต่ละอ่างเปิดน้ำก็ไหลตามก็ไหลไหลไหลออกมาครับ นี่คือ การบริหารจัดการคอกอยู่ที่ฟาร์มแห่งนี้นะครับ บ่ว่า ส่วนนอนก็คือส่วนจะนอนก็คือส่วนนอนครับ ส่วนกินก็คือส่วนกินยืนกินฉี่ตรงนี้นะครับยืนกินแล้วฉี่ตรงนี้ส่วนเข้าไปฉี่อยู่ในหันแห้งตลอดครับเบิ่งงัวลงมาครับงัวลงมาแต่ละตัวสังเกตมันจะวิ่ง ครับมันจะตื่นเพราะว่าเหมือนกับมาคอกใหม่ แล้วก็มาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับ เปียงคือมีห้อยเป็นร่อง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 จังซี่ครับ เพราะว่ารถ เมื่อกี้รถเขามาผมมาไทยบ่ทันครับรถเพิ่นมา อันนั้นเรียบร้อยเพิ่นมาเคลียร์เรียบร้อย นี่ครับเป็นร่อง สังเกตครับ คนเหยียบลงไปครับ นุ่มเลยครับ จะเป็นถ่วมครับเหมือนกับอยู่ในสนามหญ้าเลยครับ เหมือนในสนามฟุตบอลที่เราเตะบอลนะครับ นุ่มเลย นี่ครับงัวกำลังลงมา นี่ครับ เกียร์ให้หมดเรียบร้อยครับนุ่ม หม่องนอนก็คือนอนครับอันนี้จะแห้งตลอดครับนอกจากเวลาฝนเท่านั้นเพราะว่า อาคารสูงครับฝนก็มีสาดแน่สวมเข้ามาแน่นะครับ คุณครับผู้เล่นเกียรตินี่ครับรถตัวนั้นแหละจะใส่รถตัวนั้นแหละในการเกียรติ นี่ครับ ใส่รถตัวนี้ในการเกียรติกับถ้าเราบ้านเฮาใส่แท็กเตอร์ก็ได้ครับแท็กเตอร์ติดผานก็ได้ครับ ผานเกียรติได้ให้กันครับ ขอให้เลือกขนาดช่องรถพอกหยังให้ปกติครับ เดี๋ยวจะมีรูปแบบอีกอาคารหนึ่งครับที่บ่แม่น ดันขี่ลงไปให้ลงหลุมตรงนั้นนะครับผมพยายามตำกล่องเห็นตำครับเพราะว่ามันแสงดันขี่ลงไปบ่เป็นที่บ่เป็นหลุมครับเดี๋ยวผมจะเบิ่งอาคารเก่าอันนี้คือรูปแบบของอาคารใหม่ครับ เดี๋ยว ใครมีข้อสงสัยหยังกะจังสอบถามใต้คอมเมนต์เลยครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอาคารเก่าครับว่า ระหว่างที่มันบ่เป็นหลุมมันจะเป็นแบบใดเดี๋ยวคลิปต่อไปจังจะไปพ้อกับ รถที่แลนปันขี่ครับเดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมมาบ่ทันผมจะไปถ่ายอีกคอกใหม่ นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งอาคารเก่าครับว่าระบบจัดการอาคารเก่ากับอาคารใหม่ต่างกันอย่างไรครับ กลับมาต่อตรงอาคารเก่าครับที่นี่อาคารเก่า อาคารทั้งแถบนี่เป็นงัวที่รีดครับทั้งแถบมาเลยครับนี่งัวทั้งที่รีดครับ เลียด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 นี่ก็งัวเลียดนี่ก็งัวเลียดครับเพิ่งเลียดเสร็จนะครับจะเดินลงมาให้คอกครับ เห็นว่าสังเกตครับโซลาร์เซลล์เต็มเลยครับ เมื่อกี้ครับที่คุยค้างไว้ว่าอาคารเก่ากับอาคารใหม่ต่างกันอย่างไรนะครับ ช่องนี้เหล็กตัวนี้สามารถเปิดออกได้ครับเปิดตึกตึกออกรถก็จะถอยเข้าหลังเข้าไปนี่ครับถอยหลังเข้าไปถอยไปจนสุดอาคารหมดแล้วครับแล้วก็เกียร์ออกมา ข้างนอกครับ นี่ครับ ความต่าง จะเป็นล้านปูนนะครับ จะเป็นล้านปูนสังเกตครับคอกนี่กับล้านนี่คอกนั่นกับล้านนั่นล้านนั่นจะมีปูนอ้อมไว้จะมีปูนอ้อมไว้ พื้นตรงนี้ กับพื้นตรงนี้เป็นคนละระดับครับเป็นหยัง เวลารถมาเอาขี่รถจะมาจอดเทียบ ตรงนี้ครับรถตักกับตักตรงนี้นะครับตักตรงนี้ก็ยกใส่10 ล้อครับยกใส่10 ล้อยกใส่10 ล้อ เกียร์ดันออกมาครับเกียร์ดันออกมาเรื่อยๆนะครับ มันจะมากองอย่างนี้มันจะแห้งครับประเทศนี้ ถึงว่าแห้งกะก้ามละไปครับกะเกือบแห้ง <laughs> บางทีมันก็มักสะสมกันหลายอยู่ครับเห็นไหมครับแต่ละอาคารเมื่อเช้ารถมาเอาไปขั้นมาเอาไปแล้ว มันไทยมาตักบ่ทันไทยบ่ทันครับ นี่ครับ กองว่านี่ครับนี่ครับเห็นบ่ขี่พอตักมันก็หลุดออกมาแน่ นะครับ คอกนั่นก็เกตออกมาครับกระดันออกมาคอกนั่นก็เกตออกไปดันออกไปพื้นข้างนอกนี่จะเป็นลานปูนอาคารปูนครับจะบ่เป็นหลุมเหมือนรูปไม่ได้คลิปเก่าครับในก้อนหนานั่นครับ แต่ละคอกจะเกตออกมาเกตออกมาครับช่องทางเดินไปทางเดินมันนะครับ เตือนแบตเตอรี่ต่ำ <laughs> ครับแบตเตอรี่จะหมดแล้วครับ นี่ครับคือเป็นการ บริหารจัดการนะครับ แล้วบัดนี้ในแต่ละคอกครับในแต่ละคอกอยู่ใต้พื้นนี่ครับ อยู่ใต้พื้นจะมีร่องน้ำนี่ครับเห็นสังเกตรอยปูนรอยต่อปูนมาครับ ครับรอยปูนกับรอยนี่ประมาณเมตรหนึ่งครับร่องน้ำ ทั้งหมดครับนี่ ยาวไปสุดพูนครับจะเป็นร่องน้ำใต้พื้นครับ นี่ถ้ามองจะมีนิดนึงครับถ้าพวกขี้เหลวไปยังก็จะล่นลงนี่ครับ ล่นลงข้างล่างนี่ใต้พื้นนี่ครับ ออกมานี่ครับ มันจะออกมาบ่อบำบัดครับ นี่ครับระบบบ่อบำบัด ตึ๊บตึ๊บ บ่อบักใหญ่เลยครับนี่ ขี้พวกมูลสัตว์ต่างๆจะมาลงหนีทั้งหมดครับลงหนีทั้งหมด จะปั้นจะดูดเครื่องตัวนี้ครับไดตรงนี้จะดูดขึ้นมาดูดขึ้นมาดูดขึ้นมา ดูดขึ้นมาขาคนครับเข้าไปในนี่ ดูดกากนะครับเปลี่ยนกากให้เป็นน้ำพวกน้ำนี่ น้ำต่างๆจะไปบ่อบำบัดข้างล่างครับ จะไหลไปบ่อบำบัดข้างล่าง เอาไปบำบัดจาก บ่อหนึ่งบ่อสองบ่อสามให้มันตกตะกอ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 นให้เป็นน้ำออกหน่อยๆที่สุดทิมออกไปหลังฟาร์มครับ แต่ว่าพวกกากครับสิครับ พวกกากจะขึ้นมาปั้นปั้นปั้นจะเอาน้ำไปทั้งอากครับกากจะล้นลงหนีครับกากจะกองตึ๊บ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 นี่ท่วมเป็นภูเขาหมดแล้วครับแล้วก็ดันไปไว้ดันไปไว้ดันไปไว้ครับดันไปไว้ นี่คือกาก คันจะพายเบิ่งก็จะเห็นครับใกล้ๆนี่ครับ นี่ครับจับเป็นกระไดครับนี่เป็นกากเลยครับนี่เป็นกากเศษหญ้าเศษหยังครับ นะครับ รถก็จะมาตักเอาไปขายคือเหมือนเดิมครับนี่ครับ ปั่นมันจะกากจะหล่นลงมาตึ๊บตึ๊บแต่ตอนนี้ปิดเครื่องอยู่ครับบ่เห็นจังหวะกากเดี๋ยวคันจากเบิ้งไก่จังสิมาไทยเบิ้ง บ่อบำบัดต่างหากครับ นี่ครับแต่ละคอก เปิดคอกตรงนี้ถอยรถไปกระดันออกมาครับ ดันออกมาครับมากองกันนี่เพื่อคือเก่าครับ ไปยังคือตรงนี้ตรงแต่ละคอกตรงนี้นะคือบางเที่ยวน้ำที่มันไหลมาจากโล่งรีดข้างบนครับ มันก็จะไหลลงมาข้างล่างนี่ เพื่อจะให้มันเต็ม ไหลลงมาเพื่อจะมาบำบัดตรงนี้แหละครับ พวกขี้พวกหยังตรงนี้ก็จะ ไหลบางเที่มันก็ลงร่องนะครับ เวลาหน้าฝนนะครับ มันก็จะไหลลงร่องลงร่องคือเอาคือบำบัดได้อีกถ้าเฮ็ดจังซี่สองแบบแบบฮ้อนนี่มันบ่ไหลอยู่แล้วครับ ดันออกมามันก็ไปกองพุ่นดันออกมาก็ไปกองพุ่นแต่ว่าเวลาฝนตกหน้าฝนฝนตกมันก็ละลายซึม ซึมลงร่องครับร่องระบายน้ำก็ไหลไหลตามช่องลงมานี่ครับใต้ท่อนี่ เขาลงนี่แล้วก็บำบัดครับนี่แหละ คือ การบำบัดน้ำอยู่นี่ครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่อย่างไรครับมาไทยเบิ่งว่าระบบจัดการฟาร์มนะครับ จัดการฟาร์มระหว่างจัดการขี้หรือการเฮ็ดคอกต่างๆเบิ่งนี่ต่อครับแป๊บหนึงเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วครับคลิป12 13นาทีมันยาวพอ นี่ครับมองกินหญ้า มองกินหญ้าทุกคอกจะเป็นทั้งสี่ครับเมื่อกี้อาคารใหม่เห็นบ่ที่เป็นอ่างน้ำอ่างน้ำเป็นยังไงครับนี่ครับเป็นอ่างเหล็ก อ่างเหล็กไม่ได้ซ่อมดู <laughs> ได้เชื่อมดูแต่มันผุมันพังเนี่ยครับเห็นป่ะครับ เวลากิน เราเปิดอยู่นี่ครับเห็นป่ะเปิดน้ำก็ไหลลงนี่ก็ไหลออกมาช่องนี่ครับคือจะบ่ไปปนจะบ่ไปยุ่งอยู่ในฟาร์มข้างในนะครับบ่ไปหมองนอนมันหมองนอนจะบ่มีสิทธิ์เปียกครับ หมองนอนงัวจะบ่มีสิทธิ์เปียกเลยเพราะว่า งัวกินอยู่ตรงนี้ ขี้อยู่ตรงนี้ครับนี่ ท่านกินอยู่นี่ขี้อยู่นี่ส่วนขี้ข้างในก็คือเขาจะปั้นอยู่แล้วครับรถปั้นให้มันแห้งอยู่แล้วนะครับ นี่ครับทั้งหมดคืออาคารการอาคารรีดนมครับ เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวผมจะกลับไปชาร์จแบต จักชั่วโมงหนึ่งจะเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องเบิ่งว่าครับ อาจจะคลิปนี้จะลงมื้อนี้ครับคลิปการปั้น ให้มันแห้งผมจะลงให้เบิ่งมื้ออื่นครับพอผมกลับไปชาร์จแบตแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับคือ ฟาร์ม ทั้งหมด พวกเสานะครับช่องร่องต่างๆจะ มันจะผมก็บ่สามารถจะบอกได้ครับเพราะว่าเรื่องงบประมาณต่างๆมันก็ต่างกันนะครับที่ไทย แต่บอกได้ง่ายๆกับแค่นี้แหละครับแค่พื้นที่เห็นป่ะครับพื้นที่ รถแล่นเข้ามาสามารถเทหัวอาหารซ้ายขวาได้นะครับเทซ้ายเทขวาได้ พื้นยืนกิน นะครับระหว่างตัวกินกระสูงขึ้นมาครับ พอ มานี่ก็ต่ำลงมาครับ ก็จะพื้นต่ำลงมาอีกระดับหนึ่ง อันนี้สำหรับ งัวกินงัวขี่รถก็เกียดออกมาครับเกียดออกมาไปถึงพื้นนั่นก็ยกสูงขึ้นเป็นพื้นนอนครับเป็นพื้นคอกนะครับ รับช่องนี้ก็4 เมตร3 เมตร4 เมตรแล้วแต่ความสามารถแล้วแต่งบประมาณของผู้จะเฮ็ดฟาร์มครับว่าจะเฮ็ดจั่งใด หนึ่งเรื่องระบายอากาศครับฟาร์มทุกอยู่นี่ยกสูงเกิน10 เมตรหมดครับ เกิน10 เมตรหมดครับ ใส่เสาเหล็กเพราะว่าหนึ่งระบบจัดการบริหารโซลาร์เซลล์ข้างบนครับ ใส่โซลาร์เซลล์ทั้งหมดครับแต่ละคอกมีพัดลมใหญ่พัดลมให้ครับ โอ้หน้าจอมืดแล้วครับพอดีแบตหมด เดี๋ยวคลิปนี้จะลาไปก่อนซ้ำนี้ครับคลิปหน้าจัง ไปเบิ่งการปั่น ขี่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม